กาละแมร์เผยพฤติกรรมน็อตบังเอิญเจอด้วยตัวเองหลังตกเป็นข่าวมีบ้านน้อย เรียกได้ว่าไม่กี่วันก่อนเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจอย่างมากมาย เรื่องราวของคู่รักดาราดังชมพู่อารยา และสามีหนุ่มหล่อน็อต วิศรุตที่ตอนนี้ถูกชาวเน็ตโยงหนักมากกับข่าวลือแรงที่มีการออกมาบอกใบ้เป็นคู่รักสามีดาราดัง สามีมีบ้านน้อยทำเอาหลายคนไปสอบถามเรื่องนี้กันยกใหญ่ในโซเชียลของทั้งสองคน แต่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น แทนธนัชชาก็ได้โตเป็นบ้านน้อยน็อต วิศรุตสามีชมพู่รู้จักในฐานะลูกจ้าง โดยทางทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามต้นสังกัดแทนธนัชชา ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ความว่าทางต้นสังกัดทราบเรื่องแล้ว ยังไม่มีท่าทีใดๆ ขอปรึกษาหารือกันก่อน ส่วนคลิปสาวรายหนึ่งที่ออกมาปกป้องตนจนถูกแชร์ทั่วโซเชียล TikTok เป็นพี่ที่รู้จักกันและทำงานที่เดียวกัน ข้อมูลและข้อเท็จจริงตามนั้นทั้งหมดที่บอกว่ารู้จักกับน็อต วิศรุตมานานแล้วในฐานะลูกจ้างที่ฟิตเนสเท่านั้นไม่ได้มีเรื่องชู้สาว ตามข่าวที่ว่าทั้งบอกว่าน็อต วิศรุตเป็นบอสที่น่ารักกับลูกน้องทุกคน ปกติกดไลค์ลูกน้องเป็นปกติอยู่แล้ว อีกทั้งเมื่อวานนี้โซเชียลโผล่เฉลยความจริง แทนธนัชชาที่แท้น้องมีแฟนอยู่แล้ว ต่อมามีผู้ใช้งานในโลกออนไลน์ได้ออกมาโพสต์อีกว่า confirm จากแหล่งข่าวแทนไม่ใช่มือที่ 3 อย่าโยงมั่วถ้าแอบกินน็อตจะมาไลฟ์ให้เป็นหลักฐานทำไม หลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แหล่งข่าวไหนคะ แหล่งข่าวจากเพื่อนสนิทนี่เลยค่ะ แทนเขามีแฟนของเขาแล้วเนอะ แล้วแฟนเขาก็รู้จักกับพี่น็อตนะคะ เจ้าของฟิตเนสคือคุณน็อต และน้องคนนั้นก็เป็นโค้ชอยู่ที่นั่น โล่งมากค่ะ เราโล่งมาก ต้องบอกว่าตอนนี้ขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองเลยทีเดียวสำหรับน็อต วิศรุตสามีของนางเอกซุปตาชมพู่อารยา หลังถูกชาวเน็ตโยงว่าอาจจะเป็นคนในข่าวสามีดาราตัวแม่มีบ้านเล็ก จนทำให้ดาราสาวแทนธนัชชา ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ในยิมที่หนุ่มน็อตเป็นเจ้าของถูกโยงไปด้วย เพราะฝ่ายชายไปกดไลค์บ่อยๆ ล่าสุด 31 มกราคม 2566 กาละแมร์ พัชรศรีก็เพิ่งออกมาเผยคลิปสั้นๆ ระหว่างไปออกกำลังกายที่ยิมดังกล่าว ซึ่งก็บังเอิญไปเจอกับหนุ่มน็อตที่ไปออกกำลังกายที่นั่นพอดีด้วย งานนี้เจ้าตัวเลยได้ดื่มกาแฟฟรี เพราะคุณน็อตเลี้ยงด้วย พร้อมแซวว่ากาแฟเลิศยิมเท่คนหล่อพอเลี้ยงกาแฟเมล็ดกาแฟดีมาก dirty ไม่ไหว ความบังเอิญมีอยู่จริง ขณะที่แฟนๆ ก็เข้าไปแสดงความเห็นกันเพียบ เพราะในคลิปของสาวกาละแมนั้นมีอาหารตาให้ส่องเพียบ อาทิกาแฟดีทุกคน เอ้ย ทุกแก้วเลยค่ะ อุ๊ย กาแฟดูดีทุกคนจริง ไปเล่นด้วยได้ไหมคะ ยิ้มของพ่อทำเอาอยากไปยิม พี่กาละแมคือกัลยาณมิตร คุณแม่น่ารักมาก ใครได้คุณแม่เป็นเพื่อนทั้งคุณแม่ และเพื่อนต่างโชคดีมากที่มีกันและกัน และอื่นๆ